เฮาสำคัญขนาดนั้นเลยบ่
คันบ่มีกวางนี่เฮาก็บ่มีกำลังใจเฮ็ดอิหยังได้ปานนี้ดอก
เอาดีครับ
เฮ้ย เดี๋ยว
ผมก็เตะบอลเป็นเด้
บ่เอา ไปเลย ไปเลย
พ่อแพ้คนตามตื้อ ตื้อหลายๆ เราก็ใจอ่อนเอง
ผมขอบอกไปก่อนเด้อ คันผมพาทีมบ้านเฮาชนะพ่อต้องอนุญาตให้ผมคบกับกวางเด้อ
สู้ๆเด้อนักบอล
จ้า
สิถืกศอกกูนี่แล้ว
นี่นักฟุตบอลตัวจริงทีมบ้านคำพระ
มันเข้าแล้วโคตรแมงเอ้ย
กูให้ไปหาซุ่มดีๆมากกว่านี้ เอี่ยงพวกมึง
เลย
ขนาดมันมาหาคนมันยังแพ้มัน2-0กูสวน
เศร้าบ่ต้องไปเตะแล้วบอล
ไปหารับจ้างกินเหล้าดีกว่าปะ
เฮ้ย มึงต้องสู้นะดิวะ ขนาดโดดละที่อ่ะร่างเป็นชายใจเป็นหญิงอ่ะยังสู้เลย เนี่ย
กูขอการแข่งขัน รอบชิงเป็นเดิมพัน ทีมใดที่แพ้ห้ามมายุ่งกับกวางอีก
มันเห็นแก่โตเกินไปบ่เบนกวางก็มีความรู้สึกบ่เป็นสิ่งของที่สิต้องมาเดิมพันหยังแบบนี้
กูตกลง บ้านคำพระ ต้องชนะบ้านดงจงอาง
เขาอาจจะเป็นคนที่บ่ดีมาก่อน สร้างความเดือดร้อนมาก่อน นี่กูอยากสู้เต็มที่กับมัน เล่นไหนคือมันเป็นมือไทยของสูมื้อนี้เขาต้องมาแพ้
ครูคะ ด่าครูหิวเขาค่ะ
มีกลับบ่ล่ะ